พี่น้อง วันนี้เป็นวันที่ 11 เนาะค่ะ 11 สิงกันยาเนาะ10ยังสิขึ้นไปสิงอยู่ค่ะ 11 กันยา 2567 เนาะค่ะ กับการตามหาตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ อากาศเป็นจังไดพี่น้องค่ะ อากาศของบ้านแอดมื้อนี้บ่มีแดด แต่ก็บ่มีลมบ่มีฝนเนาะค่ะครึ้ม เห็นเพิ่นข่าวว่าจะมีพายุเข้ากะเข้าให้แน่ถอนเนาะพี่น้องโดนแล้วฝนบ่ตกเนาะค่ะ เข้าไปทางแรงเลยเนาะค่ะ ค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ค่ะ พี่น้องไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ แอนว่าซั่นนะคะ แอดจะแก้ไขวิธีลงเนาะค่ะว่าFC ก็บอกว่า แนวทางตัวน้อยเพิ่นบ่เห็นเนาะค่ะประมาณนี้ก็ดูจากยอดดู ก็น่าจะใช่แอดจะแก้ไข ปกติแอดจะใส่เมจิกไงแล้วมันผิดโรคกับของเนาะค่ะแอดเป็นภูมิแพ้พี่น้องนะคะ ก็เลยจะพยายามเนาะค่ะเพราะว่ามันตัวน้อยอีหลีเนาะพี่น้องมันตัวน้อยอีหลี จะไปแก้ไขตาม นี่เนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะพยายามไปซื้อแล้วก็ใส่แมสเขียนในเขียนแป๊บเดียวมันก็ละลายหมดเนาะค่ะ กะบ่ขิวพี่น้อง อย่าฝ่าวถิ่มฝ่าวปลาแอดเด้อพี่น้องเขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดน้ำแน่เนาะค่ะ ไปที่ของเซียนสารคามเนาะค่ะ ของนี่จังซี่มันก็ตัวน้อยเนาะค่ะพี่น้องมันบ่ชวนเบิ่งเนาะค่ะ มันบ่ชวนเบิ่งบาง ตัวแอดเองก็บ่ค่อยเห็นหงมันคือมันบ่สะดวกเนาะค่ะ ของเซียนสารคามงวดที่แล้วเพิ่นว่าง0กับ7เนาะออกที่73ล่างเนาะค่ะ73ล่าง นะคะผลงวดที่แล้วเนาะค่ะ งวดที่แล้วผลออกที่7 8 7 3 3 9เนาะค่ะ7 8 7 3 3 9ของเพิ่นมีแต่7เนาะค่ะบ่เข้าผ่านตั้งแต่เลขเด่นเนาะค่ะ ไปเบิ่งของงวดนี้เนาะค่ะ แอดจะเขียนตัวใหญ่ใส่จังสีเอามันจึงเห็นตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะค่ะมันก็มองเห็นง่ายมันสะดวกเนาะค่ะ มันก็สะดวกขึ้น จะพยายามแก้ไขเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณพี่น้องผู้ที่แนะนำเขามาเนาะค่ะ มื้อนี้วันที่11เนาะค่ะเซียนสารคามเพิ่นว่างเด่นอยู่ที่8กับ7เนาะค่ะ85 82 75 72 3ตัวหางเดียวเพิ่นว่างไว้อยู่ที่087พี่น้องนะคะ087เซียนเพิ่นจะว่างตั้งแต่ลาวกับรัฐบาลเด้อค่ะ3น้อย พักก่อนเพิ่นหลุดเนาะค่ะ หลุดยาวๆต่อกัน 3-4 มื้อก็เลยขอหยุดก่อนเนาะค่ะ จะเดินลาวพัฒนากับรัฐบาลไทยไปก่อน สำหรับรัฐบาลไทยของเพิ่นชุดเด่นประกบกันเนาะค่ะ เลขเด่นตัวเดียวกะเดินดีหลายหลายมื้ออยู่ค่ะพี่น้อง เบิ่งแนวโน้มชนกันกับของแอดหลายสูตรคือกันเนาะค่ะ แอดก็ชอบมากสูตรนั่นเนาะค่ะ แต่เพิ่นบ่มีวิธีทำให้เด้อค่ะ เพิ่นจะมีแต่แนวทางลงให้เนาะ เพราะเป็นหยังดอกพี่น้องขอให้มันเดินถอดเนาะค่ะ แอดจะเอามาลงให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าเนาะค่ะ เลขเด่นตัวเดียวรัฐบาลไทยแล้วก็สองตัวมาหนึ่งตัว ถ้าชนกันก็คือมา ถ้างวดใดบ่ชนก็ประกบคู่ได้พี่น้องไปเบิ่งเด้อค่ะ ซึ่งเพิ่นก็ประกบให้เบิ่งกับเขาอยู่หลายหลายงวดคือกันเนาะค่ะ ให้พี่น้องไปเบิ่งรายละเอียดเด้อค่ะ เลขเด่นของเซียนเพิ่นแอดลงแล้วเนาะค่ะ รอลงชุดเต็มมื้อนี้เนาะค่ะ ชุดเต็มเพิ่นก็มาตั้งแต่เลขออกแล้วพู้นล่ะค่ะ แต่ถ้ารอลงพร้อมกันเนาะค่ะ อันนี้คือลาวพัฒนาของเซียนวันนี้พี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ ค่ะ ถ้าแคปแล้วแอดจะขออนุญาตเอาออกเนาะค่ะ มันเห็นง่ายเนาะพี่น้องมันตัวใหญ่เนาะค่ะ แล้วก็ไปที่ของน้องต้าเนาะค่ะ ของน้องต้างวดที่แล้วมันก็ต่างกันอยู่เนาะพี่น้องตัวเลขเนาะค่ะ ผู้บ่เห็นกับบ่เห็นอีหลีเด้อค่ะ แอดนี่ล่ะผู้บ่เห็นเลยผู้หนึ่งเนาะค่ะ น้องต้างวดที่แล้วว่างอยู่ที่5กับ4ผลออก 787 339 น้องต้าหลุดแม้กระทั่งเลขเด่นเนาะค่ะ พี่น้องหลุดไปเลยเนาะค่ะบ่มีบ่เกิดนะคะอ้าวแนวทางมีเขามีหลุดเนาะค่ะ พี่น้องไปเบิ่งงวดนี้นะคะ นี่แหละค่ะจังซี่ล่ะค่ะ พี่น้องมันก็เห็นชัดเนาะค่ะ มันก็ต่างตื่นตาตื่นใจกว่ากันเนาะค่ะแอดก็จะเฮ็ดแนวทางนี้ล่ะค่ะ พี่น้องนะคะ เพราะว่าแต่หลักสิบหลักหน่วยแอดได้เอาสีหน่อยเขียนไปแล้วเนาะค่ะก็ปล่อยไปเลยเนาะรอบหน้าเลขเข้ามื้อแลงมื้ออื่นแอดจะคัดใหม่ให้หมดเนาะค่ะหลักสิบหลักหน่วยเนาะค่ะ พี่น้องเนาะชุดหลักสิบหลักหน่วยแอดคัดลงมาให้พี่น้องอยู่เพราะว่าแอดอยากให้พี่น้องเห็นแนวทางการเดินของตัวเลข สถิติการเดินเลขเนาะค่ะ การเดินทางเดินเลขเนาะค่ะ ว่าเดินจังใดถ้าเฮาบ่เห็นทางเดินเลขเฮาก็บ่กล้าจับเบิ่งซื่อๆเนาะค่ะจักสิจับจังใดจังซี่เนาะค่ะ เพราะฉะนั้นแนวทางของเฮาถ้าเดินก็คือเดินถ้าหลุดแอดก็บอกหลุดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพี่น้องเชื่อได้ว่าเป็นข้อมูลจริงเนาะค่ะ แต่มันสิเดินต่อบ่แค่นั้นล่ะค่ะ พี่น้องนะคะ เพราะว่าเฮาก็บ่รู้คือกันว่ามันจะไปเข้าสูตรใดเพราะว่าสูตรเฮามันหลายเนาะค่ะ พี่น้อง น้องต้าวันนี้วันที่ 11 เดือน 9 67 ลาวพัฒนาน้องต้าวางเด่นที่ 3 กับ 4 เนาะค่ะ 3 กับ 4 วิ่งรูด 3 กับ 4 จับคู่ 38 30 37 เนาะค่ะ 48 40 47 3 ตัวหางเดียวของน้องต้ากับ 934 เนาะค่ะ ที่ 3 4 ค่ะ แคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง แอดจะขออนุญาตเอาออกเนาะค่ะ นะคะ ถ้าหลักสิบหลักหน่วยเดิน แอดจะคัดมาลงให้ใหม่ เอาตัวใหญ่ๆจังซี่ พี่น้องก็จะได้เบิ่งง่ายๆเนาะค่ะ ค่ะ ไปดูของแอดเนาะค่ะ ใหญ่หลายจนบ่มีหม่องเขียนชื่อมื้อนี้เนาะค่ะ ของแอดเลขติดบนล่างวางไว้ที่ 345 FC ส่งให้ 890 แอดก็เว้าอยู่ว่าแอดมีความรู้สึกว่ามันจะวิ่นกันเนาะ มื้อนั้นแอดอัดคลิปพี่น้องค่ะ ผู้ที่เบิ่งจบก็จะได้ยินอยู่เนาะค่ะ ปรากฏว่ามาอีหลีพี่น้อง มาที่ 39 เนาะค่ะ วิ่งรูดแอดจับที่ 3 กับ 9 กอดกันออก เข้าตัวเน้นของเฮาที่ตัวกลับ 93 แอดวาง 093 ไว้เม็ดเดียว จับคู่มี 3 4 3 5 9 4 9 5 3 ตัวจับเม็ดเดียวแขนๆที่ 093 ปรากฏว่าผลออกที่ 39 บนเนาะค่ะ 39 บนพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งงวดนี้เลยเนาะค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งมื้อนี้จังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง มันก็ชัดเนาะ ได้แอดจะไปซื้อสีแดงมาขีดเส้นใต้ให้มันนั่นจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ เวลาลงแนวทางมันจะได้เห็นชัดๆเนาะค่ะ เพราะว่าจะเป็นรัฐบาลไทยพี่น้องบ่เห็นกะ ยอดดูของเฮากับบ่ไปบ่มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ มันเบิ่งยาก เลขติดบนล่างวันนี้แอดวางไว้ที่ 2 3 4 FC ส่งให้ก็ 3 4 5 ชนกันที่ 3 กับ 4 เนาะค่ะ ชนกันอยู่ที่ 3 กับ 4 ปรากฏว่า ชนสูตรของน้องต้า น้องต้าจับที่ 3 กับ 4 เนาะค่ะ ชนที่สูตรของน้องต้าพี่น้องนะคะ มันจะวิ่นกันได้บ่ เลขจะเบิ้ลบ่ ถ้าเบิ้ลก็ 33 44 บ่ หรือว่า 23 24 25 บ่เนาะค่ะ อันนี้คือแนวทางของแอดก็คือ 2 3 4 FC ส่งให้ 3 4 5 วิ่งรูดแอดจับ 2 กับ 5 มื้อนี้เนาะค่ะ 23 24 53 54 3 ตัวหางเดียวแอดวางไว้อยู่แค่ 025 เท่านั้นเนาะค่ะ พี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ กับแนวทางชุดเต็มลาวพัฒนาวันนี้เนาะค่ะ เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วเนาะพี่น้อง กราบขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้องที่เขามารับชมเนาะค่ะ กะเดินทางไปไสให้พี่น้องปลอดภัยเด้อค่ะ แคล้วคลาดปลอดภัย มีกินมีใช้หมดหนี้หมดสินเนาะค่ะ ผู้บ่มีหนี้มีสินก็ให้ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปเด้อพี่น้องค่ะ กะขอยุติไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ